ความยึดติดในภาพลักษณ์ ในทางธรรมถือว่าเป็นหนึ่งในความหลงที่ละเอียด เพราะเราเฝ้าแสดงตัวตนที่อยากให้คนเห็น จนลืมตัวตนที่แท้จริงของเราเอง กิ้งก่าตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในสวนใหญ่ มันมีความสามารถพิเศษที่ใครๆก็อิจฉา เปลี่ยนสีได้ตามที่ต้องการ เวลามันอยู่ในดอกไม้ มันก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู อยู่บนต้นไม้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว อยู่บนหินก็กลายเป็นสีเทา มันชอบที่ใครๆต่างพูดว่า กิ้งก่าตัวนี้เนียนสุดยอด แต่เมื่อไม่มีใครอยู่รอบตัว มันเริ่มสับสน แล้วสีจริงๆของฉันล่ะ คือสีอะไร วันหนึ่งมันพยายามไม่เปลี่ยนสี แต่มันก็รู้สึกกลัว กลัวคนไม่ยอมรับ กลัวจะไม่กลมกลืน กลัวจะไม่ถูกมองว่าเก่งอีกต่อไป มันหนีไปหลบใต้ใบไม้ และในความเงียบ มันก็ได้ยินเสียงในใจว่า การเป็นที่รัก เพราะสิ่งที่เราแกล้งเป็น ไม่น่าภูมิใจเท่าการถูกรักในสิ่งที่เราเป็นจริง วันนั้นมันเปลี่ยนตัวเองใหม่ ไม่ใช่ด้วยสี แต่ด้วยความกล้ายอมรับตัวเอง ถ้าต้องเปลี่ยนตัวตนทุกครั้งเพื่อให้คนยอมรับ วันหนึ่งเราอาจไม่รู้ตัวเองคือใคร